สวัสดีค่ะ วิชาดนตรี-นาฏศิลป์ระดับชั้นป.3 ยินดีต้อนรับเข้าสู่บทเรียนออนไลน์ หน่วยการเรียนรู้ที่ 1 เรื่องลักษณะและเสียงของเครื่องดนตรีค่ะ เครื่องดนตรีไทย คือเครื่องดนตรีที่มีต้นกำเนิดจากประเทศไทย เกิดจากความคิดและสติปัญญาของคนไทย ในการนำวัสดุจากธรรมชาติมาทำให้เกิดเสียง เครื่องดนตรีไทยแบ่งออกเป็นเครื่องดีด เครื่องสี เครื่องตี เครื่องเป่าค่ะ เครื่องดนตรีไทยแต่ละชนิดมีรูปร่างลักษณะและเสียงที่แตกต่างกัน เช่น ระนาด ประกอบด้วยลูกระนาด ร้อยเชือก เรียกว่าผืน แขวนไว้บนราง ทำหน้าที่เป็นกล่องเสียง จะใช้ไม้ตีสองอันสำหรับตีลูกระนาด ไม้ตีระนาดมีสองชนิด คือไม้แข็งและไม้นวม ระนาดแบ่งออกเป็น ระนาดเอก ระนาดทุ้ม ระนาดเอกเหล็ก และระนาดทุ้มเหล็กค่ะ เสียงของระนาดมีทั้งเสียงทุ้มนุ่มนวลและเสียงก้องกังวานค่ะ ต่อมาเรามาทำความรู้จักกับฆ้องวงกันนะคะ จะมีฆ้องวงใหญ่และฆ้องวงเล็กค่ะ เป็นเครื่องดนตรีประเภทดำเนินทำนองที่เป็นหลักของวงดนตรีไทย ประกอบด้วยลูกฆ้องและเรือนฆ้อง ทำจากโลหะผสม คล้ายถ้วยกลมๆ ด้านบนมีตุ่มนูนค่ะ เสียงของฆ้องจะเรียงจากเสียงต่ำไปหาเสียงสูง เสียงต่ำจะอยู่ทางซ้ายมือของผู้เล่น เสียงต่ำสุดเรียกว่าลูกทวน เสียงสูงสุดเรียกว่าลูกยอดค่ะ ขลุ่ย เป็นเครื่องดนตรีประเภทเป่า มักทำจากไม้ชิงชัง ไม้พยูน ขลุ่ยมีหลายชนิด เช่น ขลุ่ยเพียงออ ขลุ่ยหลีบ ขลุ่ยอู้ ขลุ่ยกรวด และขลุ่ยนกค่ะ รูปร่างลักษณะของขลุ่ยจะทำด้วยไม้ไผ่ป้องยาวๆ ด้านหน้าเจาะรูกลมๆ เรียงแถวกัน7รู สำหรับนิ้วปิดเปิด ด้านหลังจะมีรูลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า เรียกว่ารูปากนกแก้ว และมีอีกหนึ่งรูเจาะกลมๆ ถัดลงมา เรียกว่ารูนิ้วค้ำค่ะ จะเข้ เป็นเครื่องดนตรีประเภทดีด ใช้บรรเลงในวงดนตรีไทย วงเครื่องสาย และวงมโหรี มีเสียงไพเราะ จะเข้มี3สายประดิษฐ์ขึ้นเลียนแบบลักษณะตัวของจระเข้ จะเข้มี2ตอน คือตอนหัวและตอนหาง ลักษณะทางตอนหัวจะเป็นกระพุ้งใหญ่ นิยมทำด้วยไม้แก่นขนุน ท่อนหางขุดเป็นโพรง ด้านล่างเป็นพื้นไม้ มีทั้งหมด5เท้าค่ะ ต่อมามาทำความรู้จักกับซอนะคะ ซอเป็นเครื่องดนตรีประเภทสี เกิดเสียงได้ด้วยการใช้คันชักสีกับสายที่ขึงตึง จะแบ่งออกเป็น3ชนิดนะคะ ซอ3สาย เป็นซอที่มีมาตั้งแต่สมัยโบราณ มีลักษณะพิเศษคือ มี3สาย มีคันชักอิสระ และมีรูปร่างสวยงามกว่าซอชนิดอื่นๆ มีเสียงไพเราะนุ่มนวลค่ะ ซออู้เป็นซอสองสายมีรูปร่างคล้ายกับซอของจีน เรียกว่าฮูฮู้ เหตุที่เรียกว่าซออู้เพราะเรียกตามเสียงที่ได้ยิน เสียงมีลักษณะทุ้มและนุ่มนวลค่ะ ซอด้วง เป็นซอสองสายมีรูปร่างลักษณะคล้ายเครื่องดักสัตว์ที่เรียกว่าด้วง ซึ่งทำมาจากกระบอกไม้ไผ่ จึงเรียกตามลักษณะว่าซอด้วง เสียงมีลักษณะแหลมสูงค่ะ Kru Aof มีตัวอย่างเครื่องดักตัวด้วงให้นักเรียนชมด้วยนะคะ ให้นักเรียนลองสังเกตดูว่าซอด้วงกับเครื่องดักตัวด้วงจะมีรูปร่างลักษณะคล้ายๆกันค่ะ แล้วพบกันใหม่กับการเรียนการสอนออนไลน์ในครั้งต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ